ปัจจุบันนี้แฟนเก่าตัดการติดต่อไปควรทำอย่างไรดีคะวันนี้ถ้าอยากให้แฟนเก่ากลับมา ต้องใช้คุณค่าของคุณในการดึงดูด แต่อย่าใช้วิธีการในการไล่ล่าหน้าที่ของดอกไม้คือสร้างคุณค่าให้ผีเสื้อมันบินเข้ามาจำไว้นะครับ คนเราเนี่ยอยากมีคู่ชีวิตเอาไว้อวด คนเราอยากมีคู่รักเอาไว้ตอบโจทย์ซึ่งความอยากของตนเอง นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เขาตัดการติดต่อแสดงว่าอะไรครับ คุณไม่สามารถกระตุ้นความอยาก ในตัวของอีกฝ่ายได้ครับชีวิตของคุณตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณหยุดการพัฒนา
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ